ยกนี้นี่ทีมงานของทั้งคู่ก็บอกว่าให้เริ่มเร่งออกอาวุธกันให้มากขึ้นแล้วนะครับมาดูว่าเกมนี้จะเดือดเร้าใจหรือเปล่านะครับแต่ เชื่อว่าไม่น่าสร้างสร้างความผิดหวังแน่สุรศักดิ์นี่เปิดเกมแล้วนะครับสองยกแรกนั้นออกมาชกในเกมตั้งรับมากไป เพชรเจ้าพระยานี่มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ มาแล้วครับแข้งขวาต่อยขวาอาวุธเก่งของสุรศักดิ์เริ่มจะทำงานได้เห็นแล้วครับเอก
อ่ะ เดือดขึ้นเรื่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆครับแทงขวาแทงเข่าขวาครับสุรศักดิ์แทงไปอีกทีหนึ่งอ่ะอู้สี่เข่าห้าเข่าหกเข่าไปไม่ไปไปไม่ไปโอ้ไม่ไหวครับ
โอ้โห
จุกเลยครับ
มาชุดเดียวเรียบร้อยพอเร่งเกมต้นยกนี้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าโดยเฉพาะเข่านี่กระซวกเนื้อเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นนะครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ น่าจะนึกว่าจะน็อกกันด้วยหมัดด้วยศอกนะครับแต่ว่ามาน็อกกันด้วยเข่าเลยครับไฟนี้ เรียบร้อยครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิจกุลนะครับก็ชูมือให้สุรศักดิ์ เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ
ดูภาพช้าๆนะครับ จังหวะเร่งต้นยกสามครับวงในครับโอ้ใส่ไม่เลี้ยงเลยครับแล้วสับไปอีกทีหนึ่งครับโอ้ไปตั้งแต่เข่าแล้วครับ เนี่ยเกาะได้สอยยับเลยครับเข่าของสุรศักดิ์ เสียบเข้าไปแทงเข้าไปสับเข้าไปครับโอ้โหช็อตเข้าเบรกครับ ช็อตเข้าเบรกทำได้อำมหิตเหลือเกินครับ เนี่ยจังหวะเสียบ กี่เข่าครับช่วยนับหน่อยครับ